กรมจัดหางานเตรียมเปิดรับแรงงานลาว 50,000 อัตรา แต่แรงงานเขมรต้องรอชาติหน้า ข่าวนี้คนลาวต้องดีใจมาก แต่เขมรต้องรอไปอีกชาติหน้า กระทรวงแรงงานเตรียมให้กรมจัดหางาน เปิดรับแรงงานลาวถึง 50,000 อัตรา ที่เข้าเมืองอย่างถูกกฎหมาย หรือที่ยื่นเอกสารไปที่สสจและสสก เป็นการพิจารณา และความต้องการจากผู้ประกอบกิจการในประเทศไทย ที่ต้องการแรงงานจากสปปลาว ด้วยเหตุผล พูดภาษาเดียวกันรู้เรื่อง และเป็นแรงงานที่มีทั้งทักษะ และไม่มีทักษะ สาเหตุที่ผู้ประกอบการในประเทศต้องการแรงงานจากสปปลาวจำนวนมาก เกิดมาจากโครงการแรงงานภาคอีสานคืนถิ่น จึงทำให้ผู้ประกอบการขาดแรงงานชาวไทยในภาคอีสานอย่างหนัก ทั้งนี้มีการสำรวจพบว่าตั้งแต่ในปี 2565 ถึงต้นเดือนของปี 2566 พบว่ามีแรงงานจากภาคอีสานของประเทศไทย กลับคืนสู่ถิ่นบ้านเกิด และไม่กลับมาทำงานในกรุงเทพมหานคร รวมไปถึงไม่กลับมาทำงานในภาคกลาง และในภาคตะวันออกและภาคใต้ มีจำนวนสูงถึงกว่า 300,000 คน จากการสำรวจพบว่าแรงงานกว่า 300,000 คนของแรงงานที่เคยมาจากภาคอีสาน ได้กลับบ้านไปประกอบอาชีพเป็นเจ้าของกิจการตนเองจำนวนมาก ทั้งเปิดร้านค้าขาย และเป็นผู้ผลิตและผู้ประกอบกิจการทางภาคการเกษตร และอื่นๆ จึงทำให้ภาคธุรกิจและโรงงานต่างๆ ในประเทศไทย ขาดแคลนแรงงานจากคนในภาคอีสานจำนวนมากที่ได้กลับคืนสู่ถิ่น และไม่ยอมหวนกลับมาทำงานในที่เดิมอีกแล้ว อย่างไรก็ดี แม้ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมในประเทศไทยจะขาดแรงงานจากคนภาคอีสานอย่างหนัก แต่ก็ยังคาดหวังว่าจะมีแรงงานจากภาคอีสานที่จบชั้นมัธยมปลายในช่วงเดือนเมษายน 2565 จะเข้ามาทำงานในกรุงเทพและเขตอุตสาหกรรมในต่างจังหวัดจำนวนมาก เพราะเป็นแรงงานที่ค่อนข้างมีคุณภาพสูงมากกว่าแรงงานที่มาจากสปปลาว ในเรื่องทักษะความรู้ที่แตกต่างกันมาก แต่เนื่องจากในปัจจุบันเกือบทุกจังหวัดในภาคอีสานของประเทศไทย ได้มีการขยายตัวของภาคอุตสาหกรรม และภาคการเกษตรอย่างรวดเร็ว จึงก่อเกิดเป็นชุมชนภาคอุตสาหกรรม ขนาดใหญ่ขึ้นเกือบจะทุกจังหวัดในภาคอีสาน และการแข่งขันการขยายสาขาของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงหลายมหาวิทยาลัยลงมายังภาคอีสาน จึงทำให้เด็กที่จบชั้นมัธยมปลายในภาคอีสาน เลือกที่จะทำงานหรือเรียนต่อในระดับชั้นมหาวิทยาลัย ในบ้านเกิดหรือจังหวัดใกล้เคียงมากกว่า ที่จะเลือกเดินทางเข้ามาทำงานหรือศึกษาต่อในกรุงเทพและต่างจังหวัดในภาคอื่นๆ ดังนั้นจึงเป็นโอกาสดีของแรงงานจากสปปลาว ที่จะได้เข้ามาทำงานชดเชย ให้กับแรงงานในภาคอีสานคืนถิ่นที่มีจำนวนมากในประเทศไทย อย่างไรก็ดี ขอแนะนำว่าผู้นำของสปปลาว ควรมีนโยบายเร่งรีบส่งเสริมพัฒนาฝีมือ และทักษะของคนในสปปลาว เพื่อให้เข้ามาทำงานในประเทศไทย ที่จะได้ค่าแรงที่สูงขึ้นกว่าแรงงานที่ไม่มีทักษะฝีมือ ถ้าหากทำได้จะทำให้แรงงานที่มีทักษะและฝีมือกลุ่มนี้ สามารถนำเงินตราเข้าประเทศสปปลาว ในแต่ละปีเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่เจ้าของกิจการและภาคอุตสาหกรรมของไทย ยังไม่มีความต้องการแรงงานจากเขมรเข้ามาทำงานในประเทศ ซึ่งมีสาเหตุมาจากในตอนนี้กระทรวงแรงงานไทยกำลังอยู่ในช่วงการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าว และนโยบายที่สำคัญคือการผลักดันแรงงานเถื่อนจำนวนหลายล้านคนให้ออกไปจากราชอาณาจักรไทย
โกเบ็ต 888 ทันสมัยใช้งานง่าย เว็บตรงไม่ผ่านเอเจนต์ เชื่อม API ค่ายเกมโดยเฉพาะ ไม่มีการแทรกแซงระบบเกม เล่นได้อย่างมั่นใจว่าเว็บไซต์ไม่มีข้อมูลล็อกยูส
เจ้าหน้าที่สาวลาวปากแซบถามคนไทย ถ้าระบบกษัตริย์ดีจริง ทำไมคนไทยต้องไปทำงานที่เกาหลี
ประเทศที่เขามีพระราชาคือประเทศไทย เป็นหยังประเทศที่เขาแบบเจริญคือเมืองไทยน่ะ เจริญกว่าประเทศลาวน่ะ คือไปหาเงินอยู่เกาหลี
เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอยู่ในขณะนี้ หลังจากมีเจ้าหน้าที่รัฐบาลจาก สปป.ลาวยิงคำถามลงในติ๊กต็อกถึงชาวไทย โดยการกระทำดังกล่าวสร้างความไม่พอใจให้กับพี่น้องชาวไทยและชาวลาวจำนวนมาก เพราะหวั่นว่าการแสดงความเห็นดังกล่าวจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะผ่านพ้นดราม่าจากประธานมวยลาวและนักวิชาการชาวลาวที่ได้ออกมาเคลื่อนเคมภาคอีสานของไทย จนสร้างผลกระทบต่อธุรกิจท่องเที่ยวของ สปป.ลาวมาแล้ว โดยล่าสุดอาจารย์เดชา นฤนาถก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นดังกล่าวไว้ได้อย่างน่าสนใจว่า มีคนส่งคลิปของสาวลาวที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐบาลลาวส่งมาให้ผมดู แต่ผมคงไม่ลงคลิปน้องเขาให้เพื่อนๆดู เพราะหลายคนคงได้ดูกันแล้ว เพราะฟังแล้วก็นึกถึงเซลล์สมองของเด็กอนุบาล ประเด็นคือสาวคนนี้ตั้งคำถามว่า ถ้าประเทศไทยปกครองด้วยระบอบกษัตริย์ ถ้าดีจริง ทำไมคนไทยถึงต้องไปทำงานที่เกาหลีใต้ด้วย จริงๆ แล้วปัจจุบันนี้คนเกาหลีใต้ก็มาทำงานที่ประเทศไทยกันเยอะ อาจจะเยอะกว่าคนไทยไปทำงานที่เกาหลีใต้เสียอีก แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ลาวคนนี้คงไปดูข่าวเรื่องผีน้อยที่แอบลักลอบไปทำงานในเกาหลีใต้แบบผิดกฎหมาย ก็จะตอบเธอว่าคนที่ไปทำงานในเกาหลีใต้แบบผิดกฎหมายก็เป็นประเภทมีความรู้น้อยเหมือนเจ้าหน้าที่ลาวคนนี้ละ ที่ไปคือส่วนน้อยของประเทศ เพราะคิดว่าไปทำงานแบบนั้นจะได้เงินเยอะ ส่วนใหญ่จะหลงเชื่อพวกนายหน้า และคนพวกนี้ไม่เคยรู้ว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีเศรษฐกิจที่เข้มแข็งติดอันดับ 10 ของโลก แถมเป็นประเทศที่มีการซื้อทองคำเข้าคลังมากที่สุดของอาเซียน และมากเป็นที่ 2 รองแค่ประเทศจีนประเทศเดียวในเอเชีย แถมยังเป็นประเทศที่มีอุตสาหกรรมการผลิตอาวุธส่งขายเป็นชาติแรกของอาเซียน และมีสกุลเงินบาทที่มีค่าแข็งกว่าทั้งเกาหลีใต้และญี่ปุ่นอีก และประเทศไทยกำลังกลายเป็นมหานครที่ดีและสวยงามที่สุดติดอันดับ 3 ของโลก และมีการท่องเที่ยวติดอันดับ 1 ของโลก ไม่รวมถึงอารยธรรมและวัฒนธรรมที่ดีที่สุดของโลกเมื่อเทียบในปัจจุบัน ทั้งหมดล้วนเกิดมาจากการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทั้งสิ้น ประเทศไทยถึงได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างรวดเร็วได้แบบนี้ ต่างจากประเทศคอมมิวนิสต์ลาวของสาวลาวที่ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐของ สปป.ลาวคนนี้ตั้งคำถามขึ้นมา เพราะการปกครองแบบคอมมิวนิสต์ลาว ประชาชนต้องพูดได้คำเดียวว่าขอชมเชยรัฐบาลลาวผู้ฉลาดส่องใส เธอก็เป็นรัฐบาลลาว ก็เลยคิดว่าตนเองนั้นฉลาดส่องใส เลยตั้งคำถามที่คิดว่าฉลาดส่องใสที่สุดออกมา และมีความสุขกับการเห็นประเทศของตนเองเป็นหนี้สินมากมาย จนรัฐบาลตนเองโงหัวไม่ขึ้น เห็นผู้คนในประเทศชาติจำนวนมากต้องมาอดอยากปากแห้งทุกข์ทนทน ต้องพากันอพยพมาทำงานกันแบบมืดฟ้ามัวดินบนแผ่นดินที่ปกครองที่เขาเคารพรักพระมหากษัตริย์ไทย แต่ดูเธอคงมีความสุขใจกับเงินเดือนแค่ไม่กี่บาทของไทย แถมภาคภูมิใจว่า บรรพบุรุษของเธอเป็นผู้กล้า ที่สามารถเข้าร่วมการปลดแอกประเทศได้ โดยเธอมองอย่างยิ้มกริ่มใจ ที่ได้เห็นคนจีนกำลังไล่ฮุบที่ดินทำกินของคนในชาติ อย่างสาสมใจของเธอว่าประเทศคอมมิวนิสต์ของเธอกำลังพัฒนาแล้ว มันต้องปกครองมาแบบนี้ ไม่ต้องมีพระมหากษัตริย์ก็ได้ อำนาจต้องมาจากคนในตระกูลญาติพี่น้อง ฝ่ายเดียวมันถึงจะถูก และภาคภูมิใจในอนาคตที่จะได้เห็นคนในแผ่นดินกลายเป็นแรงงานชั้นต่ำของคนจีน ได้เห็นคนในชาติต่างแย่งกันเติมน้ำมันและเชื้อไฟ เพราะขาดแคลนพลังงานอย่างหนัก เพราะรัฐบาลไม่มีเงินซื้อมาขายให้คนในชาติ เธอก็ภาคภูมิใจในสิ่งที่เธอได้เห็นทุกวัน จนมันชินชา จึงมานั่งมโนตั้งคำถามว่า ถ้าประเทศไทยที่มีพระมหากษัตริย์มันดีจริง ทำไมคนไทยถึงยังไปทำงานในประเทศเกาหลีใต้กันทำไมนะ คืนนั้นเธอหลับตานอนหลับแสนอิ่มใจ ในมันสมองอันส่องใสของเธอ เธอตั้งใจว่าจะต้องอัดคลิปถามถึงเรื่องนี้ไปยังคนไทยทุกคน ในคำถามที่แสนฉลาดส่องใสของเธอ และคิดว่าคนไทยทั้งประเทศต้องอึ้งกิมกีในคำถามอันฉลาดส่องใสของเธออย่างแน่นอน และคงไม่มีใครกล้าตอบคำถามอันลึกซึ้งของเธอได้อย่างแน่นอน ตอนเช้าไม่รอช้า เธอรีบมุดออกมาจากรูเล็กๆ แหงนหน้ามองดวงอาทิตย์ตอนเช้าอย่างสดชื่นใจในหัวใจ แต่ฉับพลัน เธอก็ถูกใครคนหนึ่งนำบ่วงไม้มาดักจับเธอเอาไว้ และถูกปิดตา นำเธอมาปล่อยในสถานที่แห่งหนึ่งที่ดูสวยงาม และมีอาณาเขตที่กว้างใหญ่มาก เมื่อเธอลืมตาขึ้นมา ก็พบว่ามีผู้คนที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนตัวเธอทุกอย่าง แต่ดูจะตัวใหญ่กว่าตัวเธอมาก กำลังเลื้อยคลานแหวกว่ายเล่นน้ำในสระใหญ่กันอย่างสนุกสนาน ดูแต่ละคนล้วนมีความสุข และมีอิสระเสรีภาพกันมาก บางคนก็ยืนแอคท่าให้ถ่ายรูป ประดุจเป็นดาราดังในสระวนเอเดน ดินแดนเทพนิยายกรีกโบราณ เธอเห็นเช่นนั้น จึงตะโกนร้องถามเพื่อนใหม่จำนวนมากออกไปด้วยความดีใจว่า ที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือกรุงเทพมหานคร มีเสียงร้องของหนุ่มคนหนึ่งร้องตอบเธอกลับมา พร้อมคาบเศษเนื้อในปากยื่นมาให้เธอ ลองลิ้มรสอาหารชั้นเลิศดู กรุงเทพมหานคร ฉันเคยได้ยินชื่อนี้ ช่างคุ้นหูเหลือเกิน เธอบ่นพึมพรำออกมา ก่อนที่จะวิ่งไปกระชากเอาเศษเนื้อจากปากของหนุ่มหน้ามนที่ส่งสายตาหวานเยิ้มให้เธอ มากินอย่างเอร็ดอร่อย และคลานลงไปแหวกว่ายน้ำในสระอย่างมีความสุข และฉลาดส่องใส ตามประสาของเธอ ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เดชา นฤนาถ